สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัว Seiko ไฟว์ Naruto Edition กันนะครับ ซึ่งก็เป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะฮะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาดูกันนะครับว่ามันมีตัวไหนที่ผมคิดว่าโอเค หรือว่าตัวไหนที่ผมถูกใจบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ซื้อมาใช้งานนะครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่าจะมาชวนเพื่อนๆมาดูกันดีกว่าว่าแต่ละเรือนเนี่ยมันน่าสนใจกันยังไงนะครับ เริ่มจากตัวนาฬิกาคอลเลกชันนี้ก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นนารูโตะบวกกับโบรูโตะนะครับ ซึ่งนารูโตะเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นซีรีส์หลักที่เป็นการ์ตูนเนื้อเรื่องหลักเลยนะฮะ ส่วนโบรูโตะเนี่ยหลายๆคนที่เคยอ่านนารูโตะมาก็จะรู้ว่ามันเป็นภาคเสริมภาคต่อมาจากภาคหลักนั่นเองนะฮะ ก็เป็นเรื่องของลูกชายของนารูโตะที่เป็นพระเอกนั่นแหละ เรียกได้ว่าสองภาคเนี่ยมันก็ต่อเนื่องกัน ซึ่งนารูโตะเนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่โด่งดังมากๆนะฮะ แล้วก็ไม่แปลกใจเลยนะที่เวลาออกนาฬิกามาเนี่ยจะมีคนรอเก็บรอซื้ออยู่เยอะมากๆนะครับโดยที่ในครั้งนี้นาฬิกาเขาออกมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดเรือนด้วยกันนะฮะ ซึ่งเจ็ดเรือนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเรือนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นค่อนข้างจะมากเลยนะฮะในแต่ละเรือน เดี๋ยวมาเริ่มดูทีละเรือนกันเลยนะครับ อย่างตัวนารูโตะเองเนี่ยแน่นอนว่าเริ่มต้นมานะฮะเขาก็จะแบบออกแบบดีไซน์มาเป็นแบบสีส้มๆแบบเดียวกับเสื้อผ้านารูโตะเลยนะฮะ ซึ่งจะมี detail แบบเยอะมากนะ อย่างเช่นตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยเขาก็จะใช้หน้าปัดดีไซน์ที่มันเป็นคล้ายๆกระสุนวงจักรนะฮะ เป็นลักษณะท่าไม้ตายอย่างหนึ่งของนารูโตะนะครับส่วนสายเนี่ยก็เป็นสายส้มน้ำเงินนะฮะ ซึ่งก็เป็นสีเสื้อนารูโตะอยู่แล้วนะ แล้วก็ detail อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะฮะ ก็คือนารูโตะเนี่ยในเรื่องเขาจะเป็นจิ้งจอกเก้าหางใช่ไหมฮะ ตัว marker ของเขาเนี่ยตั้งแต่เลขหนึ่งถึงเลขเก้าอ่ะมันจะเป็นแบบปลายแหลมๆสีส้ม ก็คือเป็นหางแต่ละหางของจิ้งจอกนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมว่า detail เจ๋งมากนะฮะ แล้วก็ตัวขอบ bezel insert ด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นสีเงินๆนะครับ และด้านบนเนี่ยก็จะมีโลโก้ของหมู่บ้านโคโนฮะอยู่นะฮะ ซึ่งก็เป็นหมู่บ้านที่นารูโตะนี่แหละเขาสังกัดอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์เริ่มต้นที่โอเคนะฮะ แต่อย่างหนึ่งเลยสำหรับคนที่ใช้นาฬิกานะครับ คือถ้าเกิดเราไม่มองเรื่องของ story นะฮะ ไอ้สีเนี่ยแต่งตัวยาก อันนี้บอกก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าสีส้มกับสีทองทองเนี่ย เอาจริงๆจับ match ชุดยากมากอะแต่มันก็ได้ความเป็นนารูโตะดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับแฟนๆนะฮะ อันต่อไปเนี่ยอันของซาสึเกะนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเอกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งบางคนน่ะจะชอบซาสึเกะมากกว่านารูโตะด้วย ทั้งๆที่นารูโตะเนี่ยจริงๆเป็นพระเอกตัวหลักนะฮะ โดยดีไซน์ของซาสึเกะเนี่ยในหน้าปัดเนี่ยมันจะมีลายที่มันเป็นสายฟ้านะฮะ ซึ่งสายฟ้าเนี่ยมันก็จะเป็นท่าไม้ตายท่าหนึ่งของทางซาสึเกะเองนะฮะ เขาก็จะมีลักษณะของแบบเป็น lightning เป็นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็อีก detail หนึ่งที่ผมว่ามันเจ๋งนะฮะ ก็คือขอบ bezel เนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีลายขีดตรงโลโก้ของโคโนฮะด้านบนนะฮะ คือตาม story ซาสึเกะเนี่ย ถ้าเกิดคนที่อ่านนารูโตะมาก็จะรู้ว่าพอเริ่มเรื่องไปพักหนึ่งอ่ะซาสึเกะเขาก็จะแบบมีเหตุการณ์บางอย่างนะฮะทำให้เขาต้องเหมือนแบบคล้ายๆกับทรยศหมู่บ้านอ่ะ แล้วก็เป็นนินจาถอนตัว ซึ่งตรงที่คาดหน้าผากของเขาอะนะฮะ ที่มันมีโลโก้ของหมู่บ้านอยู่อ่ะเขาก็ทำการขีดค่าตรงกลาง เพื่อแสดงออกว่าฉันไม่อยู่หมู่บ้านนี้ละอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็น detail ที่มาอยู่บนนาฬิกาได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมว่ามันเจ๋งนะฮะก็คือตัวเม็ดมะยมของเขาอะครับ มันจะมีเม็ดมะยมที่เป็นสลักลวดลายของเนตรวงแหวนอยู่นะฮะ ซึ่งก็เป็นท่าไม้ตายอย่างหนึ่งนะของซาสึเกะเองนะครับ ซึ่งแบบ เจ๋งมากเลยนะที่มันมาอยู่บนเม็ดมะยมแล้วก็เป็น detail แบบนี้นะครับอันนี้ถือว่าทำได้ดีมากเลยแล้วก็คู่สีเนี่ยก็เป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่งก็เป็นสีที่ชุดซาสึเกะเนี่ยมันมาแนวๆนี้อยู่แล้วนะฮะอันเนี้ยผมว่าใส่ง่ายสุดนะครับสีน้ำเงินหน้าปัดแบบนี้ผมว่ามันยังไม่ดูแฟนซีดูแฟชั่นจัดจ้านเหมือนกับนารูโตะนะครับอันนี้ก็น่าจะดีขึ้นมากว่านิดนึงนะฮะแต่อันที่ผมชอบจริงๆนะครับคือสีนี้นะฮะของชิกามารุนะครับเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งนะที่มีความสามารถเรื่องของการควบคุมเงาซึ่งสิ่งที่ผมต้องชมก็คือหน้าปัดของเขานะฮะเขาจะมีการเล่นดีไซน์ก็คือเราจะเห็นว่าจาก marker ตำแหน่ง สิบสองนาฬิกาไป หก อะไรแบบนี้มันจะมีเงาสีดำเนี่ยพาดผ่านอยู่นะฮะอันเนี้ยมันเป็นท่าไม้ตายท่าหนึ่งที่เขาใช้ในโลกนินจานะฮะก็คือถ้าเกิดมีศัตรูมาเหยียบเงาของชิกามารุคนนี้เขาอาจจะสามารถควบคุมร่างกายของศัตรูคนนั้นได้นะฮะโดยในการ์ตูนเนี่ยมันก็จะเป็นรูปเงาพาดระหว่างตัวเขากับตัวศัตรูนะครับเขาก็เลยเอาดีไซน์นั้นอะมาอยู่บนหน้าปัดนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่าเจ๋งมากเลยนะเป็น detail ที่แบบคิดมาดีนะครับแล้วก็ดีไซน์ต่างๆนานาเนี่ยก็จะอ้างอิงมาจากเสื้อผ้าของเขานั่นเองนะฮะพวกตาข่ายตรง chapter ring ด้านในอะไรแบบนี้นะครับก็เป็น detail ที่มาจากเสื้อเขานะฮะซึ่งเรือนนี้มันจะเป็นโทนดำๆเทาๆนะใช่ไหมฮะเรือนนี้ผมว่าน่าจะใส่ใช้งานได้อย่างง่ายเลยเพราะว่าสีมันโอเคมากนะฮะแล้วก็มันจะมีติดเขียวๆนิดนึงด้วยอ่ะผมว่าอันนี้แบบเจ๋งมากนะเพราะว่ามันเป็นดีไซน์ที่มันมาจากเสื้อของเขาด้วยนะครับอันต่อไปเนี่ยเป็นของล็อกลีล็อกลีก็เป็นตัวละครอย่างหนึ่งที่แบบผมเห็นทีไรก็จะนึกถึงบรูซลีอ่ะเพราะว่าคนเขียนเขาก็น่าจะ reference มาจากบรูซลีนั่นแหละนะครับโดยที่ดีไซน์ของสีตัวนี้เป็นสีเขียวที่ก็ดูสวยดีนะครับแต่ตัวขอบ bezel เนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์ที่แบบเป็นแบบขูดขีดเป็นรอยขีดข่วนอะไรแบบนี้เพื่อสื่อให้เห็นว่าล็อกลีเขาแบบเป็นคนที่ฝึกฝนมันหนักอ่ะคือในเรื่องเนี่ยล็อกลีเขาจะใช้วิชานินจาไม่ได้เลยนะฮะเป็นคนเดียวที่แบบใช้ได้แต่กระบวนท่าอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเขาก็จะมีการ reference เรื่องการฝึกฝนว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดจุดนี้ได้เนี่ยมันก็ยากลำบากอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ขอบตัวเรือนเนี่ยมันจะมี detail อย่างหนึ่งนะฮะคือในการ์ตูนเนี่ยล็อกลีเขาจะมีกระบวนท่าหลายๆท่านะฮะซึ่งกระบวนท่าเนี่ยมันมีทั้งหมดแปดท่านะฮะแต่ล็อกลีเนี่ยเขาสามารถเปิดกระบวนท่าเนี่ยเหมือนว่าใช้ท่าพิเศษได้เนี่ยถึงท่าที่ห้าดังนั้นเนี่ยที่ขอบ bezel เราจะเห็นว่ามันจะเป็นตัวอักษรสีขาวๆเนี่ยแค่ห้าเลขแรกนะฮะส่วนอีกสามเลขเนี่ยมันจะเป็นสีเทาจมๆนะครับอันนี้ก็เป็น detail ที่เจ๋งดีนะครับชวนให้นึกถึงในการ์ตูนมากๆเลยนะฮะอันต่อไปเนี่ยก็กาอาระอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่ผมชอบนะครับเพราะว่าคู่สีนี่ลงตัวมากคือผมชอบสีเทากับสีแดงเวลามันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะฮะพอกาอาระเนี่ยมาเป็นคู่สีแบบนี้ก็สวยงามมากนะคือกาอาระเนี่ย character เขาเนี่ยจะเกี่ยวกับพวกทรายนะฮะพวกทะเลทรายทั้งหลายดังนั้นหน้าปัดของเรือนนี้ก็จะเป็นแบบพ่นทรายสีแบบเหลืองๆทองๆมานะฮะผมว่าดูสวยงามมากแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์เนี่ยมันจะเป็นอักษรเดียวกันที่บนหน้าผากของกาอาระนะครับซึ่งตรงนี้มันจะแปลว่าความรักนะครับซึ่งมันก็เป็นการสื่อสารว่ากาอาระเนี่ยเขาก็โดนผนึกด้วยปีศาจหนึ่งหางนะฮะอยู่ในตัวแล้วก็เป็น story ต่างๆนานากันไปนะครับโดยที่เรือนนี้ผมว่าจุดเด่นอยู่ที่คู่สีมันดูดีมากนะฮะสีน้ำตาลสีเทาสีแดงเนี่ยผมว่า match กันแบบโอเคมากอะแล้วก็ detail ที่มันมีตัวอักษรญี่ปุ่นอยู่บนหน้าผากเนี่ยแล้วมันมาอยู่บนหน้าปัดตรงนี้ด้วยเนี่ยผมว่า ดูเท่มากเลยนะฮะ รวมๆนี่คือเป็นเรือนที่ผมว่าอันดับต้นๆเลยที่ผมชอบในคอลเลกชันนี้นะครับ ส่วนอันต่อไปเนี่ยก็เป็นตระกูลซีรีส์ยุคโบรูโตะแล้วนะฮะ โดยที่ตัวโบรูโตะเองเนี่ยก็เป็นลูกของนารูโตะนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีการจับคู่สีที่แบบเอามาจากเสื้อของเขาอะนะฮะ คือโบรูโตะเนี่ยเสื้อด้านนอกเขาจะเป็นสีดำ ส่วนเนื้อด้านในเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะฮะ มันก็เลยจับมาเป็นคู่สีประมาณนี้ ซึ่งก็สวยดีนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าพอเป็นลูกนารูโตะเนี่ยท่าไม้ตายเนี่ยเขาก็จะใช้แบบเดียวกับพ่อเลยนะฮะ ก็คือเป็นกระสุนวงจักรคล้ายๆกัน มันก็จะอยู่ในหน้าปัดของเขานะครับ ส่วนตัวโบลที่มันเป็นหัวน็อตที่อยู่ตรง สิบสองนาฬิกาเนี่ย มันก็มาจากโลโก้ของซีรีส์นี้นะครับ มันจะมีหัวน็อตตรงนี้อยู่ในโลโก้ด้วยนะครับ เขาก็เลยเอามาทำตรงนี้นั่นเองนะฮะ แปลกตาเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้เจอสีชมพูกับสีดำเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาอยู่บนเรือนเนี้ยเอาจริงๆผมว่าเรือนเนี้ยจะเป็นหนึ่งเรือนที่ถ้าเกิดจับเปลี่ยนสายที่มันดูสุภาพหรือว่าดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับจะเป็นนาฬิกาที่ดูสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าต้องชมเหมือนกันนะฮะ ส่วนอันต่อไปเนี่ยก็เป็นของซาราดะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของซาสึเกะ ซึ่งสีเนี่ยผมว่าเป็นสีที่สวยมากนะฮะ ก็คือเป็นสีแดงตัดดำ เพราะว่าสีแดงตัดดำเนี่ยมันเป็นสีที่นาฬิกาโดยส่วนมากเนี่ยมันจะใช้โทนสีนี้ในเรื่องความ Sport อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยพอมันมาอยู่บน Seiko ไฟว์ Sport ด้วยนะ ผมว่าก็ค่อนข้างจะได้เปรียบเรือนอื่นๆนะครับ แล้วก็ใส่ใช้งานได้ง่ายนะฮะ แล้วก็จริงๆคนนี้สามารถใช้เนตรวงแหวนได้ด้วยนะฮะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งอ่ะของเนตรวงแหวนอยู่ที่ตำแหน่งสี่นาฬิกานั่นเองนะครับ ฝาหลังเนี่ยก็เป็นโลโก้เดียวกันกับตัวซาสึเกะนะครับ เพราะว่าเขามาจากตระกูลเดียวกันนั่นเองนะฮะ รวมๆแล้วเนี่ยก็จะมาในกล่องพิเศษด้วยที่มันเป็นม้วนคาถาของนินจานะครับ ซึ่งก็ทำให้คอลเลคชันเนี้ยมันดูแบบเออดูมีจุดเด่นแล้วก็ดูเท่ดีนะฮะ โดยสรุปทั้งหมด เจ็ด เรือนนี้นะครับ ถ้าเกิดถามผมนะว่าผมชอบเรือนไหนที่สุดนะครับ ผมอาจจะจิ้มกาอาระก่อน เพราะว่ามันเป็นคู่สีแบบเท่นะ สายที่มันเป็นสีแดงเทาอะไรเงี้ย ผมว่ามันจะดูแบบลงตัวมากนะฮะ แล้วรองลงมาเนี่ยก็เป็นชิกามารุนะครับ คือเลือกแต่ตัวรองอะนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยมันใส่ใช้งานได้จริง แล้วก็มันดูแบบเข้ากับการแต่งตัวมากกว่าง่ายมากกว่าเยอะอะไรแบบนี้นะครับแต่แน่นอนว่าคนที่อยากจะเก็บเรือนเนี่ยส่วนมากเขาอาจจะเทไปทางนารูโตะกับซาสึเกะกันอะไรแบบนี้ผมว่าก็โอเคนะครับ เป็นสองเรือนที่ดูสวยงามดีเหมือนกันนะ ใครที่จะเก็บเนี่ยก็ลองไปเก็บกันดูได้นะครับ ก็สำหรับความคิดของผมเนี่ยสำหรับคอลเลคชันนารูโตะก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองไปซื้อกันได้เลยนะฮะ